สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมมีเทคนิค ในการ ดึงยอดแล้วก็เรียกระบบรากนะครับ หลังจากที่เขาโทรมผ่านหนาวมานะครับเผื่อท่านไหนที่มีทุเรียนรุ่นราวคราวเดียวกันนะครับ แปลงนี้อายุได้ ห้าถึงหก เดือนนะครับ ว่าผมมีเทคนิคในการดึงยอดเขายังไงนะครับ จะดึงยอดเนี่ย ก็คือต้องทำให้รากเขาเดินนะครับ ทำให้รากเขาเดิน วิธีการทำให้รากเดินเนี่ย มันอยู่ที่การใส่ปุ๋ยนะครับ อยู่ที่การใส่ปุ๋ยบวกกับดินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังเนาะว่าผมมีวิธีการยังไง เรื่องในการใส่ปุ๋ยนะครับ คือผมจะให้มองอย่างนี้ ระบบรากเนี่ยให้เรามองเลยว่า รากที่เขาสามารถดูดกินอาหารได้ แบบมีประสิทธิภาพนะครับ จะอยู่ระหว่าง นะครับ ปลายใบนะครับ ปลายยอดตัวนี้นะครับ ลงมาก็จะอยู่ราวๆบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ ผมจะใส่ปุ๋ยอย่างนี้นะ ผมจะใส่ออกมาข้างนอกอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เข้าไปข้างในเนี่ย คือรากเขามีอยู่แล้วตรงนั้นนะครับ เขาก็จะกินปุ๋ยบริเวณนั้น ครับ ก็จะกินปุ๋ยอยู่บริเวณนั้น แต่ถ้าเกิดเราขยับมาอีกสักหน่อยนึงนะครับ ใส่ปุ๋ยห่างออกมาอีกห่างต้นอีกสักหน่อยนึงนะครับ รากเขาก็จะพยายามเดินออกมากินปุ๋ยนะครับ พยายามเดินออกมากินปุ๋ย นั่นแหละนะครับ เป็นการทำให้รากเขาเนี่ยมีการ ขยาย บวกกับการให้น้ำด้วยนะครับ การให้น้ำให้เต็มโคกนะครับ น้ำไม่เต็มโคกเนี่ยถ้าเกิดเราให้น้อยนะครับ มันก็กระจุกอยู่บริเวณนี้ ระบบรากเขาก็จะไม่ไปไหนนะครับ เพราะว่าน้ำน้ำมันไม่ได้ออกไปข้างนอกนะครับ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมเขาถึงยกโคกขึ้นเนาะ เวลาเราให้น้ำให้น้ำมันไหลอาบลงไป ตรงตีนโคกนะครับ ไหลอาบลงไประบบรากก็จะเดินตามน้ำลงไป รากก็จะเดินดี ยอดก็จะเดินดีนะครับ การให้น้ำเนี่ยผมจึงเหวี่ยงเลยนะครับ เหวี่ยงรอบทรงพุ่มเลยนะครับ ผมถึงไม่ให้น้ำเป็นแบบหัวงูเห่านะแถวบ้านผม ผมเขาไม่นิยมกันแบบว่าเป็นหัวพ่นงูเห่าเข้าที่ลำต้นนะครับ แถวบ้านผมจะนิยมใช้แบบว่าเป็นหัวเหวี่ยงนะครับ เหวี่ยงเต็มโคกเลยให้น้ำมัน ไหลลงไปด้านข้างนะครับ เวลาเราให้ปุ๋ยเนี่ย น้ำก็จะพาปุ๋ยลงไปด้วยเนาะ ปุ๋ยลงไปด้านข้างด้วย หญ้าข้างๆนี้เขียวสวยเลยนะครับ รากทุเรียนก็เหมือนกัน มันก็จะเดินตามน้ำลงไปกินปุ๋ยนะครับ ส่งผลให้รากเขามีการ ขยาย เมื่อรากขยายนะครับ หาอาหารได้มากขึ้น ยอดอ่อนก็มานะครับ ธรรมชาติเลยนะครับ ตัวนี้ ส่วนปุ๋ยนะครับ ส่วนปุ๋ยที่ผมใช้ในการ เรียกรากเนี่ย ผมจะใช้เป็นอินทรีย์ ผมจะไม่ใช้เคมีนะครับ ผมจะใช้เป็นอินทรีย์นะครับ อินทรีย์ที่ผมใช้ใช้เนี่ยก็จะเป็นพวก ขี้สัตว์ปีกนะครับ ขี้ไก่ขี้เป็ดพวกเนี้ยได้หมดนะครับ นี่ใส่ข้างนอกนะครับ ผมใส่ข้างนอกเลย ผมจะใส่ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ผมใส่ตอนประมาณ ต้นหนาว ต้นหนาวได้ประมาณ ประมาณเกือบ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 จะเข้ากลางหนาวเนี่ย ผมเริ่มใส่แล้วนะครับ ผมเริ่มใส่แล้วเพราะว่า เราถ้าถ้าเกิดเรามาใส่ตอนจะเข้าหน้าฝนเนี่ย นะครับ คือระบบระบบรากเวลาหน้าฝนเนี่ยมันลอยขึ้นมานะครับ รากฝอยเนี่ยเวลาอยู่หน้าฝนเนี่ยมันจะลอยขึ้นมานะครับ ลอยขึ้นมาอยู่ผิวดินเวลาเราเอาปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรไปใส่เนี่ย มันเสี่ยงนะครับ ต่อพวกเรื่องของเชื้อราเรื่องของการเค็มปุ๋ยใบเหลืองนะครับ เนี่ยผมก็เลยจะใส่ในช่วงที่มันเป็นหน้าแล้งอ่ะนะครับ เอาง่ายๆเลยใส่ในช่วงหน้าแล้งนะครับ หน้าหนาวหรือหน้าแล้งเนี่ยใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าระบบรากเขารากฝอยมันยังไม่ลอยนะครับ มันยังไม่ลอยขึ้นมา มันยังอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ มันก็เลยไม่กระทบกับรากโดยตรง พอดีเลยนะครับ ถึงฤดูฝน รากเขาลอยขึ้นมา ปุ๋ยที่เราปุ๋ยคอกที่เราใส่เนี่ย มันเป็นปุ๋ยพอดีนะครับ หมดความร้อนพอดีขึ้นมาได้กินปุ๋ยเลย แล้วระบบรากก็ไม่เสียหาย ผมจะคิดแบบนี้นะครับ เวลาผมใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทีไรก็เลยไม่ค่อยมี ปัญหาหรือผลกระทบนะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย มันช้านะครับ กว่ามันจะได้กินมันช้านะครับ คือเราใส่เผื่อๆไปเลยนะครับ ใส่เผื่อๆไปเลย เราไม่ต้องคิดว่าใส่เดือนนี้มันจะได้กินเดือนนี้นะครับ เราเผื่อยาวๆไปเลยนะครับ ผมจะใส่เนี่ยปีละหนึ่งครั้งในทุเรียนเล็กนะครับ ทุเรียนโตจะใส่สองครั้ง ก็คือ ต้นหนาวหนึ่งครั้ง แล้วก็ ปลายหนาวอีกหนึ่งครั้งนะครับ ทุเรียนโตแปลงใหญ่ผมนะครับ สี่ห้าปีแปลงนั้นนะครับ แปลงนี้ห้าหกเดือนนะครับ ก็ใส่ปีละหนึ่งครั้ง เท่านั้นก็เพียงพอแล้วนะครับ เขาไม่ต้องการเยอะนะครับ ใส่อินทรีย์ในดินดีด้วยนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ใส่ทุกครั้งที่เป็นยอดอ่อนเหมือนกันนะครับ ผมพูดหลายคลิปแล้ว ใส่ก็ หว่านเข้าไปทรงพุ่มด้านในครึ่งนึงนะครับ ทรงพุ่มด้านนอกครึ่งนึงอย่างนี้นะครับ ไม่ได้หว่านชิดโคนเนาะ แต่อินทรีย์ผมจะใส่ ปลาย ทรงพุ่มด้านนอกอย่างเดียว นะครับ ใส่ออกมาอย่างเดียว ตอนนี้ยอดก็เดินดีนะครับ เมื่อรากฝอยเขาเดินได้นะครับ หาอาหารได้ดี ยอดก็พุ่งมาเป็นปกตินะครับ โอ้ลืม มี หลายท่านสอบถามเรื่อง ทุเรียนเสริมขาของผมนะครับเสริมตอนไหนนะครับ เอาอยู่ที่ต้นนี้แหละไม่ต้องไปไหนเลยนะครับ เอาให้ครบเลย อ่าไอตัวเสริมขาตัวนี้จะเป็นทุเรียนป่านะครับเห็นไหมเมล็ดนะครับทุเรียนป่าเมล็ดเขาจะลอยแบบนี้นะครับ ลอยแบบนี้ ปลูกพร้อมกันเลยนะครับลงหลุมพร้อมกันเสริมขาเมื่อเขาอายุได้สองเดือนนะครับหรือ ต้นที่เป็นขาเนี่ยมันพร้อมนะครับมันพร้อมเนี่ยก็คือมัน ความสูงมันได้นะครับความสูงมันได้เนื้อเยื่อมันได้แล้วแหละก็อยู่ราวๆประมาณหลังจากปลูกประมาณ สองเดือนนะครับ สองถึงสามเดือนผมก็เริ่ม ต่อเข้าแล้วนะครับ ต่อขาผมจะพยายามต่อใกล้ๆนะครับปลูกต้นขาเนี่ยไว้ชิดเลยนะครับห่างประมาณคืบเดียวเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าอะไรถ้าเกิดเราต่อไกลอย่างนี้เนาะกว่ามันกว่าไอ้ต้นขาเนี่ยกว่ามันจะส่วนสูงได้กว่าเราจะโน้มไปถึงต้นน่ะ มันใช้อายุ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ อาจจะเป็นปีนะครับกว่าส่วนสูงมันจะสูงได้กว่าเราจะโน้มไปติดกับต้นได้นะครับพอเราโน้มไปติดแล้วเนี่ยองศามันจะ เหมือนมันจะตั้งฉากเกินไปนะครับแล้วมันจะเกิดแขนงขึ้นมาตรงเนี้ย เกิดยอดใหม่แทงขึ้นมาตามตรงนี้นะครับ อาหารที่ต้นเนี้ย หามาได้เนี่ย มันก็จะส่งขึ้นไปต้นเนี้ยไม่ทั้งหมดนะครับ มันอาจจะเอามาเลี้ยงยอดเลี้ยงแขนงตัวเองที่เขาแทงออกมาเนี่ย แต่ถ้าเกิดเราเสริมชิดโคนอย่างนี้นะครับองศามันเกือบตั้งตรงนะครับ เห็นไหมมันเกือบตั้งตรงเลย มันก็จะไม่มียอดอ่อนๆเล็กๆแทงออกมานะครับอาหารที่เขาหาได้ทั้งหมดมันก็เลยส่งขึ้นต้นหมดเลย นะครับส่งผลให้ต้นแม่เนี่ย ค่อนข้างที่จะไปไวกว่าเพื่อนนะครับ ผมเสริมขาทดลองอยู่นะครับมันก็มีทุเรียน ที่เป็นทุเรียนป่าแล้วก็เป็นทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนป่าเนี่ยค่อนข้างที่จะไปไวนะครับเสริมไว้หลายสิบต้นอยู่เอาไว้ทดลองนะครับ แล้วก็เรื่องของการพรวนดินนะครับพรวนดินเนี่ยผมพรวน นะครับ พรวน ดินปีละหนึ่งครั้งนะครับ นะครับใช้จอบตอนเนี่ยพรวนดิน นะครับพรวนดินผมเคยทำวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้เลย นะพรวนดินปีละหนึ่งครั้งพรวนดินเสร็จแล้วก็ใส่อินทรีย์เข้าไปเลยนะครับใส่ปุ๋ยคอกเข้าไปเลยถ้าเกิดท่านไหนไม่มั่นใจในเรื่องของปุ๋ยคอกก็เป็นอินทรีย์อัดเม็ดได้นะครับขี้ไก่อัดเม็ดขี้เป็ดอัดเม็ดหรือจะเป็น ขี้ไก่แกลบก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แต่ก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับ ว่าขี้ไก่ที่เราได้มาหรือ ขี้วัวที่เราได้มามัน ได้มาโดยแบบไหนนะครับ ผ่าน การทิ้งไว้ พูดง่ายๆคือมันเก่าหรือยัง ถ้าเกิดเราเป็นสดๆเพิ่งออกจากฟาร์มมาใส่นี่ก็ไม่ไม่ไหวนะครับ ผมผมก็ไม่เอาเหมือนกันแบบนั้น อย่างน้อยๆเนี่ยผมก็ทิ้งไว้นะฮะ อย่างต่ำๆเลยเนี่ยคือหกเดือนนะครับ ก็ใส่กระสอบทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับ ทิ้งไว้ให้มันเก่าอย่างนั้นนะหกเดือนนะครับ ผมถึงเอามาใส่ ผมสั่ง ปุ๋ยคอกขี้วัวขี้ควายปีนี้ขี้ไก่ปีนี้ ผมอาจจะเอาไปใส่ปีหน้าอย่างเงี้ยนะครับ คือผมสั่งมาปีนี้ปีหน้าผมก็จะใส่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับ มาเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ เทคนิคที่ผมทำอยู่ที่สวนเนาะแล้วก็เรื่องของยาฆ่าหญ้าฉีดได้นะครับ ยาฆ่าหญ้าผมก็ฉีดเลย ฉีดแล้วทีเนี้ยคือผมฉีดมาหลายปีแล้วแหละ ฉีดมา ตั้งนานแล้วแปลงใหญ่ผมก็ฉีดนะครับ ฉีดแล้วเนี่ยหญ้ามันตายนะครับ รากหญ้ามันก็เน่าเกิดโพรงอากาศนะครับ รากทุเรียนก็เดินมา โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ ท่านไหนมีเรื่องอะไรสงสัยนะครับ หรืออยากให้ผมจะทำวิดีโอประเภทไหนแบบไหนนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ เพราะว่าหลายๆเรื่องเนี่ยผมเคยทำไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดจะพูดแต่เรื่องเดิมๆมันก็ซ้ำซากนะครับ แล้วก็มี หลายท่านที่ ค้นหาวิดีโอเดิมไม่เป็นนะครับ ผมก็จำเป็นที่จะต้องทำวิดีโอเดิมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มัน ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ บางทีคลิปเก่าปีสองปีอย่างเงี้ย มันกลับเข้าไปค้นยากนะครับ โอเคครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ